รายการนี้เหมาะกับคนทุกวัย
เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ชวนชมต้นที่จะปั้นไว้แจกตามโครงการล่าอาณานิคมพื้นที่สีเขียวทางทีวีชวนชม ตอนนี้เป็น ตอนที่ 5 หรือ EP 5 ก็คือต้นที่ 5 นะครับ ต้นจะไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นต้นเล็กๆ เพียงแต่ว่า กิ่งเมนของเขาเนี่ยนะครับให้ท่านดูใกล้ๆเนี่ยนะฮะ โฟกัสจับได้ไหม กิ่งเมนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยาวทีเดียวนะครับ ที่ผมเลือกกิ่งเมนให้ยาวเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโตไปเนี่ยเขาจะเป็นยอดพีระมิดนะฮะกิ่งเมน ส่วนกิ่งชั้นล่างเนี่ย ก็จะเป็นฐานรูปสามเหลี่ยมฐานข้างล่างนะฮะฐานพีระมิดก็จะกลายเป็นไม้ใหญ่ไม้พุ่มที่มีทรงฟอร์มสวยงาม ก็เลยเลือกที่จะมาปั้น เพื่อที่จะดูแลเขาต่อไประยะหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะนำมาแจกให้ท่านผู้ชม ก็ มาถึงวินาทีของการลุ้นแล้วล่ะครับ อย่างที่บอกนะฮะผม จะเรียกว่ามีความสุขหรือจะเรียกว่าโรคจิตอะไรก็ได้นะฮะผมนี่ชอบที่จะเปลี่ยนดินชวนชม เพราะว่า จะได้ลุ้นนะฮะมีลุ้นน่ะเหมือนวันที่1วันที่16เราลุ้นหวยนะครับ คือลุ้นว่าเวลาเราเอาดินออกจากรากเขาแล้วเนี่ยรากของเขาจะเป็นยังไงโขดของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวตัวนี้เรามาดูกันครับเอาดินออกก่อนเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ครับคือแผ่นรอง เนี่ยแสดงว่าเป็นไม้ที่พี่ตู่ซึ่งเป็นเจ้าของสวนเนี่ย แกได้จัดรากไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ชวนชมต้นนี้นะครับยังไงรากของเขานี่ก็จะเป็นระเบียบแล้วก็จะดูสวยงามดูเรียบร้อยด้วยนะครับแล้วรากก็จะมากด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกรากที่ต้องการได้ ตัดแต่งเสร็จแล้วล่ะครับ รากของเขา ก็จะได้ราก โดยรอบ เลยนะครับ รากที่เราตัดไปนี่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าชวนชมเขาจะตายครับ เพราะว่าชวนชมนี่เป็นไม้ที่ทนมากๆนะครับ รากที่ถูกตัดไปนี่เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากแขนงออกมาเป็นจำนวนมากเลย แล้วยิ่งมีรากมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับชวนชมก็จะโตเร็วขึ้นเท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเขาเนี่ย ไปปลูกกันเลยนะครับวิธีการปลูกเนี่ยขออนุญาตรวมทั้งขั้นตอนอื่นๆด้วยนะครับรวมทั้งการแต่งรากด้วยเพราะว่าเราได้นำเสนอมาหลายตอนหลายเทปแล้วล่ะท่านก็สามารถที่จะ กลับไปดูที่ช่องทีวีชวนชมได้เทคนิคต่างๆเหล่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไป เปลี่ยนดินไอ้เจ้าต้นเล็กนี้กันเลยครับ ก็เสร็จอีกต้นแล้วล่ะครับชวนชมที่เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเพื่อที่จะปั้นไว้แจกตามโครงการล่าอาณานิคมพื้นที่สีเขียวทางทีวีชวนชม ต้นนี้ผมทดลองใส่ จอกแหนลงไปในกระถางด้วยนะครับเพราะว่าเคยเห็นชาวนาที่แปดริ้วฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับเขาเอา แหนแดงเนี่ยนะครับไปปล่อยลอยไว้ที่ทุ่งนา ซึ่งไอ้เจ้าแหนแดงเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติในการที่จะดึงไนโตรเจนนะครับธาตุไนโตรเจนจากอากาศเนี่ยลงมาให้ต้นข้าว ก็ทำให้ต้นข้าวนั้นน่ะเจริญเติบโตดีทีเดียวนะครับ ผมเห็นมีแหนอยู่ที่สวนของ พี่ตู่หนองจอกด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่แหนแดงก็เลยทดลองเอามาผสมปลูกชวนชมดู เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเขาจะเจริญเติบโตหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน แล้วใครจะได้เป็นเจ้าของชวนชมตัวนี้ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วอย่าลืมนะถ้าไม่อยากตกหล่นรายการที่เราอัปโหลด ซึ่งก็มีรายการให้รับชมมากมายเลยทางทีวีชวนชมเนี่ย ท่านก็ต้องกด Subscribe นะครับ หรือว่ากดติดตาม เพราะว่าเวลาเราอัปโหลดอะไรไปเนี่ย ระบบก็จะเตือนท่าน ท่านก็จะไม่ตกหล่น ท่านได้รับชมแน่ๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเราเรื่อยมาครับ